สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องของเราก็กลับมาอัปเดตข่าวคราวแวดวงบันเทิงทั่วโลกกันนะคะสำหรับวันนี้เลยค่ะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ Maroon ไฟว์ นะคะปล่อย MV ที่ featuring กับน้องลิซ่ามาแล้วนะคะเรียกได้ว่าเพลงนะคะชื่อว่า Priceless นะคะแปลว่าประเมินค่าไม่ได้นะคะแบบเป็นเพลงที่ทุกคนคะมันดีมากค่ะความหมายคือแบบเลิศสุดๆปังสุดๆเลยนะคะเธอเนี่ยเป็นสิ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้แล้วก็แบบฉันเนี่ยนะคะยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้เธอได้อยู่ครอบครองเธอนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยนะคะนอกจากจะบาดลึกกินใจซึ้งแล้วก็ดนตรีเนี่ยมันแบบแมสติดหูมากๆเลยนะคะคือฟังได้ทั้งวันค่ะแต่ว่าเสียดายเนาะที่เพลงมันสั้นไปนิดนึงนะคะแต่ก็เปิดวนไปค่ะวันนี้เนาะแล้วก็มาดู MV นะคะคืออยากจะบอกว่าน้องเนี่ยสวยแบบแตกแตนมากทุกคนคะแบบแม่งูเหลือมขยี้ใจเลยนะคะคืออยากจะบอกว่าแซ่บทุกท่วงท่าและที่สำคัญเนี่ยนะคะคืออดัมเนี่ยนะคะหล่อมากค่ะในวัย สี่สิบหก ปีแล้วยังรักษาหุ่นได้ขนาดนี้รักษาความหล่อได้ขนาดนี้ก็เรียกว่าเป็นแบบระดับตำนานเลยนะคะทั้งสวยทั้งหล่อค่ะน้องลิซ่าก็คือแบบได้รับคำชื่นชมว่าโอ้โหเธอสวยมากใน MV นี้เธอสวยแซ่บเผ็ดดุมากนะคะแล้วก็มาดูคอมเมนต์กันนะคะทั้งไทยทั้งต่างชาติบอกว่าโอ้โห MV เนี่ยดีมากนะคะบางคนก็เข้ามาแซวเขาว่าแบบโอ้โหเป็น MV จากเพลงรักสู่ MV หนังบู๊อะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบว่าใน MV เนี่ยมันจะเป็นออกแนวแบบ Mister and Missus Smith นะคะออกแนวสายลับอะไรแบบนี้ค่ะที่แบบทั้งรักทั้งหยุมหัวกันอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ใน MV เนี่ยคือทั้งรักทั้งหยุมกันนะคะแล้วก็น้องลิซ่ากับอดัมเนี่ยก็ได้โชว์บทบู๊ร่วมกันนะคะคือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งซีนหนึ่งที่แบบว่าต้องต่อสู้กันนะคะบนตึกสูงเสียดฟ้าเลยนะคะแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ข้างนอกที่มันแบบโอ้โหสวยงามมากประหนึ่งว่าเป็นหนังแบบแนวบู๊นะคะแล้วก็พระเอกนางเอกทะเลาะกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบว่าเอ่อมีบู๊ทั้งคู่ก็ต่างเป็นสายลับเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะแบบเลิศมากแล้วก็มีการแบบต่อสู้กันเกิดขึ้นค่ะโอ้โหมีฉากทั้งถีบเตะต่อยนะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน <laughs> มีคนเข้าไปแซวด้วยนะคะว่าแบบโอ้โหน่าสงสารจังเลยอดัมถีบลิซ่าแรงมากอะไรแบบนี้นะคะใน MV ค่ะใน MV เนาะแล้วก็มีแบบการบู๊กันแบบแบบเลือดสาดนะคะถ้าเป็นแบบว่าในในในชีวิตจริงอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าใน MV ก็คือแบบมีความโรแมนติกอยู่ด้วยนะคะทั้งรักทั้งบู๊อะไรอย่างเงี้ยนะคะทั้งรักทั้งหยุมก็คือแบบจอยมากๆนะคะก็คือดีมากๆค่ะแล้วก็ในฉากเปิดตัวเนี่ยนะคะน้องลิซ่าเนี่ยคือสวยมากมีความเซ็กซี่เบาๆขี้เล่นแล้วก็ยั่วยวนสุดๆเลยนะคะ จากที่แบบว่าเป็นหนังรักตอนแรกค่ะนะคะ แล้วก็ดึงเข้าสู่หนังบู๊ในตอนท้าย แล้วก็จบด้วยหนังรักโรแมนติกนะคะ เป็นฉากที่แบบว่าจะมี something กันอะไรแบบนี้มองหน้ากัน แล้วก็แบบว่าจะจุ๊บกันแต่ก็ไม่จุ๊บนะคะ แบบ อื้อหือ ปล่อยให้คิดตามเอาเองอะไรแบบนี้เนาะ คือมันเป็นเหมือนเพลงรักโรแมนติกอะไรแบบนี้ค่ะ ที่แบบว่า เอ่อ มีความแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าน่ารักสดใส แล้วก็มีความ เอ่อ บู๊นะคะ โรแมนติกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้ว costume ของน้องเนี่ยนะคะ แน่นมาก ดีมากทุกชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นในชุดของแม่งูเหลือมขยี้ใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในชุดแจ็คเก็ตสีดำที่เหมือนแบบสายสืบลึกลับอะไรแบบนี้นะคะ คือดีไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าใน การทำเพลงนี้นะคะ ในเครดิตเพลงนี้เนี่ย นอกจากลิซ่าจะร้องแล้วเนี่ย ก็คือลิซ่าเนี่ยมีเครดิตในการเขียนเพลงขึ้นมาด้วยนะคะ โดยที่ทาง Maroon ไฟว์ เนี่ยก็ให้เครดิตน้องในการเขียนเพลงด้วย แล้วก็แบบอดัมเนี่ยปลื้มน้องมากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าแบบ โอ้โห ลิซ่าเนี่ยคุณเป็นคนที่สุดยอดมาก นี่คือคำที่อดัมชมน้องนะคะ ว่าแบบเราชอบท่อนของคุณในอัลบั้มของเรามากมันดีจริงๆ เราแทบที่จะรอไม่ไหวที่จะให้คนทั้งโลกได้ฟังแล้วอะไรแบบนี้นะคะ อันเนี้ยอดัมก็แอบมา spoil ก่อนที่เพลงมันจะออกมา แล้วพอเพลงออกมาเนี่ยทุกคนคะ คือความคิดเห็นของคนทั่วโลกเป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ก็คือว่าเพลงนี้ดีมากๆ แล้วก็ฟังแบบหูเคลือบทองคำเลยอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยไปติดตาม MV เพลง Priceless นะคะ ของ Maroon ไฟว์ featuring กับ Lisa ด้วยว่ามันดีขนาดไหน ยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้อง Lisa แล้วก็ Maroon ไฟว์ ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องจบการอัปเดตไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน